สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับช่องชัยดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับสวัสดีสมาชิกใหม่นะครับแล้วก็สมาชิกเก่านะครับเนาะนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องทางนี้ไว้ด้วยนะครับนั่นนะครับเนาะในงวดนี้นะครับสำหรับสูตรนะครับก็เข้าไปในสูตรวิ่งนะครับวิ่งตัวเดียว8นะครับถ้าไปจับกันกับในเลขวิ่งนะครับอีกที่ในช่องหวยเด็ดจะไปนี่นะครับโอ้ไม่แน่นะครับเนาะนะครับ2สูตรนั้นให้วิ่ง2กับ5นะครับ ส่วน วิ่งตัวนี้นะครับให้8มานะครับ นะครับก็3ตัวดีๆนี่เองนะครับเนาะนะครับก็สำหรับนะครับในอีกสูตรของหวยเด็ดจัดไปก็ไปดูกันได้นะครับในอีกช่องทางหนึ่งนะครับช่องทางนี้ก็จะเป็นในสูตรใหม่เนาะนะครับก็ มีสูตรไหนบ้างนะครับที่มาเนาะ ก็เดี๋ยวในวันนี้เดี๋ยวผมพยายามลงคลิปให้ทุกๆวันเนาะนะครับใครอยากได้สูตรรางวัลที่1ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับใครอยากได้สูตรนะครับ3ตัวตรงๆชุดเดียวก็เม้นเข้ามานะครับซึ่งในงวดนี้นะครับ3ตัวตรงๆรู้สึกว่าจะ ไม่มานะครับเนาะ นี่นะครับก็ให้ไป7 3 4เนาะไม่มานะครับนะครับก็ลองดูในงวดถัดไปนะครับเดี๋ยวคำนวณให้อีกนะครับเนาะก็เผื่อจะได้นำมาตัดนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะนะครับก็เดี๋ยวทำให้ใหม่นะครับเนาะสำหรับในสูตรนี้ก็คงต้องนะครับยกเลิกไปนะครับเพราะว่ามันสูตรมันใช้ได้มาแค่นี้นะครับเนาะมันสิ้นสุดแค่นี้ถ้ามันไม่มาต่อก็คือไม่มาเลยนะครับถ้าจะมาต่อก็คงมันจะไปเข้าไม่บนหรือล่างนะถ้าตัดเนาะอันนี้ก็คือไม่มานะครับก็คือเดี๋ยวลงสูตรใหม่ให้ดูนะครับ ส่วนสูตรใน2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างนี่ไปติดมาบน25เลยเนาะนะครับเดี๋ยวในสูตรนี้นะครับในงวดนี้น่าจะต้องตามต่อนะครับในสูตร2ตัวล่างนะครับเดี๋ยวทำสูตรใหม่เพิ่มเข้ามาให้อีกนะครับเนาะสำหรับใน2ตัวล่างนะครับส่วน2ตัวบนล่างนะครับ ก็ให้1 7 1 6 2 7 2 6เนาะไม่มานะครับเป็น2 5เนาะนะครับก็มี2สูตรนะครับที่ผมจับคู่ให้นะครับเดี๋ยวในงวดนี้นะครับก็อาจจะมีสูตรเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นสูตรคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นการคำนวณย้อนหลังเหมือนในสูตรวิ่งสูตรนี้แหละนะครับ ในงวดที่แล้วลงให้งวดแรกนะครับก็เดี๋ยวมาดูต่อว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็คือวิ่งบน1ตัวนะครับก็คือผมสังเกตดูในหลักแสนนะครับที่เป็น0นะครับในปี64นะครับก็จะมี1นะครับเพิ่มปี63มางวดหนึ่งครับนี่ก็จะมี นี่ไล่มานะครับซึ่ง มันก็ใช้ในสูตรเดียวกันนะครับเนี่ยงวดนี้นะครับ สูตรก็คือจะ นำนะครับใน2ตัวล่างมานะครับก็เนี่ยนำมาคูณด้วย9ทั้ง2ตัวเลยนะครับเนี่ย คูณได้เสร็จก็จับมาบวกกันนะครับ8บวกกับ7ก็จะได้5นั่นแหละครับ เนี่ยอย่างงวดถัดมานะครับก็มาทุกงวดนะครับ1เนี่ยอันนี้มาในหลักหน่วยบนนะครับส่วนนี้มาในหลักหน่วยบนเหมือนกันนะครับติดหลักร้อยมาด้วยนะครับส่วนงวดนี้มาหลัก10นะครับหลัก10ส่วนงวดล่าสุดนะครับ งวดล่าสุดผลที่ออกก็จะเป็น งวดล่าสุดออก258เนาะ โอเคนะครับก็มาใน หน่วยบนนะครับ วิ่ง8ตัวเดียวเลยนะครับ มาบนสูตรบนก็ต้องมาบนนะครับเนาะนะครับแล้วมาดูในงวดถัดมานะครับก็เอาผลนะครับในงวดที่แล้ว ต่อไปหาวันที่16เนาะ16ธันวาคมแป๊บเดียวสิ้นปีแล้วนะครับผลก็จะเป็น0 7นะครับ7 2 5 8นะครับล่างก็จะเป็น8 2 8บน8ล่าง2บน2ล่างเดี๋ยวมีสูตรให้ดูต่อนะครับ2บน2ล่าง8บน8ล่าง นะครับนึกขึ้นได้แล้วผมเคยทำสูตรอยู่นะครับที่มาทั้งบนแล้วก็มาทางล่างนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ดูกันอีกนะครับก็ในสูตรนี้นะครับก็คือนำ9นะครับ9มาคูณกับหลัก10ล่าง9มาคูณกับหลักหน่วยล่างนะครับ อาจจะไกลไปเนาะเอาใกล้ๆนะครับ โอเคนะครับ8คูณ9นะครับ8 9เป็น72ก็ได้2นะครับเราเอาเฉพาะในหลักหน่วยนะครับถ้ามี2หลัก2 9นะครับ2คูณ9ก็จะเป็น18ก็จะได้8เนาะตัด1ออกไปก็จับ2ตัวนี้จับบวกกัน2บวกกับ8นะครับก็ได้0นี่แหละครับ วิ่ง0ตัวเดียวนะครับ0ตัวเดียวแข็งๆเลยครับในงวดที่จะถึงนี้นะครับวันที่16นะครับ16ธันวาคม0ตัวเดียวนะครับ0ตัวเดียว นะครับ นี่เลยครับ ก็ขอให้มาอีกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า มันหลักแสนมันเป็น0นะครับเนี่ย งวดก่อนก็0 0 0 0 0เลยดิ0แล้วพอมาในงวดนี้ก็ได้0นะครับนี่แหละครับก็เป็นเพียงแนวทางหนึ่งนะครับให้ทุกท่านนะครับนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับใครที่ได้ดู ในที่ช่องหวยเด็ดไปเนาะก็ยินดีด้วยนะครับนี่เลยครับ ชุดโค้งสุดท้ายชุดที่ผมสรุปให้ก็คือถ้ามีหลายสูตรนะครับที่ผมสรุปให้ก็คือผมจะนำทุกๆสูตรนำมาสรุปให้ในชุดโค้งสุดท้ายเนาะนะครับก็ใครเห็นก็โชคดีกันไปนะครับเนาะนะครับ งวดที่แล้วก็บังเอิญนะครับเนาะ นะครับบังเอิญที่3สูตรเนี่ยนะครับเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ ให้มานะครับแบบนี้นะครับเนาะ สูตรนี้ให้2สูตรนี้ให้5สูตรนี้ให้8นะครับถ้าจับใส่กันนี้ก็ได้เฮเลยนะครับเนาะ นะครับเนาะอ่ะนะครับก็ยังดีนะครับที่สูตรมันยังมาอยู่นะครับวิ่งตัวเดียวเด่นตัวเดียวนะครับเนาะเดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวได้แนวทางดีแนวทางเด็ดนะครับเดี๋ยวนำมานะครับแบ่งปันให้สมาชิกนะครับได้ดูกันอีกรู้สึกว่าสูตร มันมีอีกสูตรหนึ่งสูตรวิ่งนะครับ รู้สึกว่าจะหลุดหรือเปล่านะครับ น่าจะมีอีกสูตรหนึ่งสูตรวิ่งที่ว่าให้0กับ1ผมเก็บไว้เนี่ย น่าจะอยู่ในนี้หรือเปล่า นี่นะครับ นะครับสูตรนี้หลุดเนาะให้0กับ1นี่เลยครับ นี่เลยครับสูตรนี้ให้0กับ1เนาะนะครับเราก็ตามกันต่อนะครับสำหรับในสูตรนี้เพราะว่ามันเป็นสูตรง่ายๆเลยนะครับก็ใช้นะครับ ใช้เลข3ตัวนะครับ3ตัวท้ายเนาะของครั้งที่1แล้วก็ครั้งที่2นี่ครับครั้ง1ครั้ง2งวดล่าสุดก็ครั้ง1ก็จะเป็น458ครั้ง2ก็จะเป็น401นะครับ จะกลับมาได้ไหมเนาะสูตรนี้นะครับเนาะก็485ครั้งแรกนะครับ ครั้งที่2ก็จะเป็น401นี่นะครับ ก็ผลที่ออกนะครับก็จะเป็น25882นี่นะครับ ก็ หลุดนะครับหลุด นี่นะครับก็เป็นสูตรวิ่งบนล่างนะครับน่าจะ ตั้งแต่ต้นปีนะครับเนี่ย ตั้งแต่ต้นปีหลุด1งวดนะครับ หลุดเพียงแค่2งวดเอง สำหรับในสูตรนี้นะครับแล้วก็ในงวดถัดไป ในงวดถัดไปก็ อันนี้16นะครับผลเนาะ ก็ในงวดวันที่16นะครับ16ก็ต้องเอาเหมือนนี้เหมือนเดิมนะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยจะบวกกันงวดที่แล้วก็ นะครับ8บวกกับ2แล้วก็ได้0นะครับแล้วก็เพิ่มแต้มไปแต้มหนึ่งครับงวดก่อนนี่ก็ได้0นะครับ0 1 9 0 7 8นะครับบวกกันแล้วก็เพิ่มแต้มเนาะนะครับ 0 1 0 1 9 0โอเคบวกกันแล้วก็เพิ่มแต้มเนาะก็คงเป็น4บวกกับ4นะครับก็ได้8เพิ่มแต้มไปแต้มหนึ่งก็เป็น9เนี่ย8กับ9นะครับ8กับ9ลองดูนะครับว่าจะพอมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะครับลองดูสถิติที่เป็น8กับ9นะครับ8 9ก็มา9 8 9มา8 8 9มา9นะครับนี่8 9นะครับนะครับเนี่ย เห็นไหมครับที่ผ่านมา8 9นี่ก็คือเข้าหมดเลยนะครับเข้าหมดทุกงวดเลยนะครับก็มา9 8 9 8น่าจะสลับหรือเปล่านะครับ งวดล่าสุดนี้มา8งวดนี้ที่จะถึงนี้อาจจะเป็น9ก็ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็มารอลุ้นกันนะครับเนาะเดี๋ยวมันมีในงวดที่เหมือนกันหรือเปล่าในหลักร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองไล่ดูนะครับเอาเฉพาะปีนี้แล้วกันนะครับเนาะ มาลองไล่ดูจะมีหรือเปล่าจะมีไหมนะ3 0 8 0 8 2 5ไม่มีเลยนะครับที่หลักร้อยเหมือนกันนะครับเนาะอ่ะนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับในสูตรเลขวิ่งนะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ